ตอบคำถามในการเดินทางเข้าประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่มีกฎใหม่ออกมาว่า ถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยสามารถเดินทางเข้าฝรั่งเศสได้โดยไม่ต้องตรวจโควิด แต่ข้อมูลใหม่จากสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยก็บอกเลยนะคะว่าต้องเช็คกับสายการบินที่จะเดินทางเองค่ะว่าเขาต้องการหรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับการฉีดวัคซีนครบของฝรั่งเศสนั้นเขานับยังไงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือนับ 2 เข็มของไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา และถ้าเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยก็คือ 1 เข็ม ถ้าใครฉีดวัคซีนที่ทาง WHO รองรับ แต่ทาง EU ยังไม่รองรับอย่างเช่นซิโนฟาร์มหรือซิโนแวคก็จะต้องมีฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเพิ่มอีก 1 เข็มนะคะ อันนั้นคือกฎในการได้รับวัคซีนครบ แต่หลังจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะคะ ทางการฝรั่งเศสเขาประกาศเลยค่ะว่า เพื่อให้ประวัติการได้รับวัคซีนยังคงได้รับการรับรองตามเกณฑ์ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศฝรั่งเศส และได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์อย่างที่บอกไปตะกี้นะคะ ต้องได้รับวัคซีนชนิด mRNA คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเพิ่มอีก 1 เข็มค่ะ โดยเว้นระยะห่างอย่างช้าสุด 9 เดือน หลังได้รับวัคซีนเข็มสุดท้าย เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางเข้าฝรั่งเศสนะคะ ก็ให้เช็คกันให้ดีค่ะว่าได้รับวัคซีนตามเกณฑ์แบบนี้หรือไม่ ส่วนสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ หรือยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะ เดินทางเข้าฝรั่งเศสก็จะต้องแสดงผลตรวจโควิดเหมือนเดิมค่ะ